สวัสดีครับพี่น้องทุกคน พอกันอีกคือเก่านะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ วันนี้ผมสิพามาเบิ่ง เอากบลงครับวันนี้ ชุดที่สามครั้งที่สองครับพอสิไข่บ่ มือสามมือก้อนนั่นเอาชุด เอาชุดที่สองของไข่ลงครั้งลงไข่ครั้งที่สองบ่บ่ไข่ครับ แต่บางชุดนี้เขาสิไข่บ่ ชุดนี้เขาบ่มีปัญหาอหย่าง ชุดนี้เขาไอ้ น้ำบ่แห้งนะครับ แล้วก็น้ำ น้ำก็ น้ำก็เก่าอยู่ครับน้ำเน่าน้ำเก่าอยู่ บ่ได้เปลี่ยนน้ำ นะครับ มาเบิ่งว่าเขาสิมันบ่เขาสิไข่บ่ คิดว่าน่าสิไข่อยู่นะครับผมคิดว่า แต่ว่าปัญหามีเกิดขึ้นนะครับอืม มันมีบางตัวปากเปื่อย นะครับ นั่นเห็นไหมครับปากเปื่อยๆ ที่ที่แก้กี้ว่าเป็นลายเดียวมันเป็นลายๆ มันผมว่าสิหลังจากไข่หลังจากลงชุดนี้แต่ผมสิ แยกผมสิเอาออกไปรักษามูลปากมันเปื่อย รักษาไว้นะครับ นี่ เอายาเขากินนิดหน่อยก็สิพักเขาไว้ชุดนี้ ทั้งสามชุดนะครับสิพักเขาไว้ผมคิดว่า เพราะว่าเอา บ่ บ่กบก็รู้สึกว่ามันบ่ ลูกกบมันตายนะครับเอาไปใส่ผักเอาไปใส่บ่อก็ได้บ่อดินนะครับ ชุดนี้ผมก็เลยเสียวไข่ไปใส่ บ่อนี่แหละครับบ่อซีเมนต์เฮานี่นี่ใกล้ๆนี่ นี่ผมเปิดน้ำไว้นี่ เอาน้ำไป เอาน้ำมาจากบ่อในสาพุ่นครับ กับน้ำบาดาลบวกกันครับนั่นน้ำบาดาลผม มันเราบวกกันไว้ นะครับ เอาค้างไว้คืนหนึ่งคือมือหนึ่ง หลังจากมื้อนี้ออกมันคงจะเอาไข่ไปวานลงเบิงนะครับ ไข่มันออกมืออื่นก็สิเอาไปวานลงเบิง แล้วก็อีกหนึ่งก็เฉพาะน้ำบาดาลซื่อ เอาใส่พูนท่อซีเมนต์ไว้ครับคุณ เห็นไหมครับคุณท่อซีเมนต์ คุณนะครับ ผมเอาน้ำผมกำลังทำความสะอาดท่ออยู่ ถ้าเสียน้ำใส่ไว้มืออื่นก็เอาลงนะครับ เพราะวานไข่ลง เป็นการทดสอบน้ำบาดาลกับน้ำบ่อนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ การเพาะผมบ่ย่าน เพาะออกอยู่ ผมย่านแตะน้ำนะครับมันสิ เฮ็ดจังได๋สิเลี้ยงลูกออดให้ได้จัก เจ็ดมื้อบ่ตายนะครับ ถ้ารอดเจ็ดมื้อก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่คือปัญหานะครับ ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มาลองมา มาค่อยเบิ่งมื้ออื่นครับว่าสิออกไข่หลายบ่ ออกไข่หลายบ่อแล้วก็ เบิ่งผลงานว่าลูกมันสิเป็นไดแข็งแรงบ่นะครับ มันสิตายบ่นะครับผมเปลี่ยนน้ำใหม่สิบ่ไปไปบ่อดินนะครับ เอาสำหรับมื้อนี้ มาลุ้นมื้อเช้านะครับตอนนี้เอาไว้สักก่อนเอาซ้ำนี้สักก่อนครับ มื้อเช้าเจอกันครับ เอาผ่านมา อันนี้เช้ามือใหม่นะครับนี่ ผ่านมาสิบสองชั่วโมงครับพี่น้อง ไข่ออกเป็นตา หนาพอใจอยู่ครับ แต่ว่ามีปัญหาด้านหนึ่ง เมื่อวานนี่ผมเปิดน้ำตรงนี้นะครับนี่นี่ ผมเปิดพ่อหลอก นี่จอกจอกจอก เนี่ย ผมเปิดน้ำประมาณนี้แหละครับเมื่อวาน เปิดไว้เปิดไว้นะครับนี่ เปิดไว้แบบนี้ นี่ผมเปิดไว้แบบนี้นะครับนี่จอกจอกพ่อหลอกเขาถือกินฝนมาแล้วครับถือกินน้ำไหมนะครับ ไม่ได้น้ำแล้วสูงผมขึ้นผมเบิ้งได้ผมคานเบิ้ง ผมหลับนอนหลับ นี่ ผมไหลผมเปิดน้ำซ้ำนี่แหละครับเมื่อวาน น้ำแรง ผมว่าสิมา ดับไปเราดึกดึกดึกผมลืมมานะผมมาลืมมานะครับ ปรากฏว่าน้ำขึ้นมาแบบสูงเลย ขาบ่ออกตายเลยครับเนี่ย ไข่กบโอเคอยู่ครับใส่ได้อยู่ซ้ำนี้ก็พอแล้ว สำหรับการเพาะ สำหรับการได้เพาะลูกออดเอ่อลูกกบนะครับสำหรับการผลิตลูกกบนะครับ เขาบ่ต้องออนไลน์ใส่ซ้ำนี้ก็พอ อันนี้ชุดสามนะครับ ใช้ครั้งที่สองนะครับ ถือว่าใส่ได้ ต่อแถวกันยาวเลยชุดนั้น นี่แหละครับ คันผมมาปิดน้ำไว้นี่มันจะออกดีกว่านี้นะครับนี่ ผมว่าเดี๋ยวมาปิดน้ำไว้มันไม่ไข่ยาก ครับ ตอนนี้พากันฝืนไข่ออกมาหลายอยู่ นะครับหลายอยู่เต็มอยู่ครับ ใส่ได้อยู่ พูดนะ มุมก็หลายครับเห็นไหมครับอยู่มุม ใส่ได้ครับใส่ได้ชุดที่สามนี่แต่ว่าชุดที่สองนี่มันอุบัติเหตุ ชุดที่สองนี่น้ำแห้งนะครับถ้ามันกบตัวแห้ง มันก็เลยไข่บ่ดี นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหูเราก็ค่อยค่อยค่อยเรียนรู้ไปด้วยกันครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดกบมันก็สิไข่ดี เลี้ยงจั่งใดเลี้ยงกบ ตอนเฮ็ดให้ออกไข่เฮ็ดจั่งใด ออกไข่ก็ถือว่าออกยากอยู่นะครับว่าสิเฮ็ดได้ สำหรับมือ อ่อนๆนะครับแต่ว่ามือใหม่เพิ่นมือเก่าแล้วเพิ่นรู้จักวิธีแล้วเพิ่นก็ จวดจาดคราวเดียวนะครับ คันเฮ็ด คันออกไข่ของกบนะครับ การเฮ็ดเฮ็ดให้ลูกให้กบออกไข่นะครับ ปัญหามันต่อไปอนาคตคือ เฮ็ดจั่งใดลูกกบมันสิรอดเจ็ดมื้อนะครับ เอามาเบิ่งกันมาติดตามเบิ่งเบิ่งกันนะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดนี่ผมมือมื้อนี้แล้วผมเริ่มปรับใหม่แล้ว ผมเอาน้ำใส่ไว้นี่ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเบิ่งคลิปหน้านะครับคลิปหน้าผมสิเฮ็ดมื้อนี้ละ หลังจากถ่ายนี่เสร็จผมสิถ่ายต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี้นะนะสักก่อนนะครับ ต้นตะไคร้ได้ปลูกไว้ไว้แล้วอย่าลืมซับตะไคร้นะครับ กดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์หมู่เพิ่นว่า สวัสดีครับ